สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นบันทึกการเทรดประจำวันศุกร์ที่ 24 เดือน 7 แล้วนะคะ สำหรับวันนี้ตลาดก็ยังคงแดงต่อเนื่องนะคะ เปิด gap ลงมาแต่เช้า ในพอร์ต tfex Option ของเราเนี่ยก็มี Activity มี Action หลายตัวเลยเหมือนกัน เดี๋ยวลองติดตามดูนะคะ และในส่วนของพอร์ตทองคำนะคะ ก็ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิด เพราะว่ามันยังแรงต่อเนื่องทุกวันนะคะ เราก็ติดตามว่าจะสามารถเข้าไปถึงโซนของ all time high เบรกไปได้หรือไม่นะคะ ช่วงวันหยุดยาวนี้ถ้าใครมีแผนเดินทางจะไปไหนนะคะ ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ แล้วก็มีความสุขในช่วง long weekend กันนะคะ ตอนนี้นะคะก็ 4:23 นาทีแล้วนะคะ มาดูกันนะคะ เทรดวันสุดท้ายวันศุกร์ก่อนจะหยุดยาว 4 วัน วันนี้ก็ยังตลาดแดงเหมือนเดิมนะคะ set50 นะคะ ตอนนี้แดงๆอยู่ที่ 876.44 นะคะ ลบไปหลายจุดเลยทีเดียว ส่วนฟิวเจอร์นะคะ ซีรีส์ U20 ของเราตอนนี้ก็อยู่ที่ 870.70 ค่ะ ก็ discount ห่างกันอยู่ประมาณนะ โดยประมาณก็ 6 จุดนะคะ ประมาณ 5 จุดกว่าๆ 6 จุดได้ วันนี้นะคะมันก็เป็นก้อนนี้เลย <laughs> ลงมาเป็นเกาะนี้นะคะ เห็นได้ชัดเจน จากที่เมื่อวานนี้ ที่เราบอกว่ามันติดอยู่ที่แนว moving average ใน time frame 60 ใช่ไหมคะ ที่บอกว่ามันจุ๊บกันอยู่ตอนปิดตลาดนะคะ แล้วก็ บอกไว้แล้วว่าถ้าเกิดว่าวันนี้ มันลงต่อมันก็จะฉีกตัวลงมาแน่ ถ้าจะให้มันขึ้นเนี่ยพรุ่งวันนี้มันต้องกลับไปขึ้นเลยนะ แต่ว่าวันนี้เขาตัดสินใจลงมานะคะ ตลาดเนี่ยตัดสินใจว่าลงก็เลยทำให้กลับมาเป็นขาลงชัดเจน ตอนขึ้นน่ะขึ้นไปนิดเดียวนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็กลับลงมาอีกแล้ว ก็เป็นไซด์เวย์เลยนะคะ ตรงนี้จะเห็นแรงที่เมื่อวานนี้ มันลงมาหลอกแล้วก็เด้งขึ้นไป ก็ขึ้นไปได้นิดหน่อยไปถึงแถวๆเกือบๆ890 นะคะ และตรงนั้นมันติด 2 แนวก็คือเป็นแนว moving average และเป็นแนว high ของ วีคที่แล้วนะคะ ไม่ผ่านโดน ต่อต้านกลับลงมานะคะ ก็เลยลงมาอยู่ตรงนี้ วันนี้เปิดแก็บลงมา ก็เยอะอยู่นะ จากตรงนี้เนี่ยเปิดลงมาเยอะอยู่พอดีเลย เยอะอยู่เลย แล้วก็ ลงมายังไม่ถึงโลของวีคที่แล้วนะคะ แล้วก็เด้งขึ้นไปค่ะ ตอนแรกนี่มีรอเหมือนจะเปิดนะ ถ้าเกิดลงมาถึงแถวแถวโลตรงนี้ ทีนี้พอมันมาไม่ถึงนะ ก็มีตัดสินใจเปิดไปเหมือนกันนะคะ ช่วงจังหวะที่มันเด้งๆเนี้ย ก็เดี๋ยวไปดูนะ เพราะว่าที่ตัดสินใจเปิดเพราะมันห่างโซนแล้วเหมือนกัน ห่างโซนที่เราติดไม้ล่าสุดไปนะคะ ก็เปิดไปโดยที่เราก็ไม่ได้ต้องกังวลอะไรมาก เพราะยังไงเดี๋ยวเราก็มี option stop loss การันตีเอาไว้อยู่แล้วนะคะ โอเค ตอนนี้ก็ 4:25 ค่ะ ใครเทรดวันนี้เนี่ยหวังว่านะคะ จะได้คิดเรื่องความเสี่ยงด้วย ถ้าเกิดว่าจะห่อไปนะ ไม่ว่าจะถูกทางหรือว่าผิดทาง ถ้าเราถูกทางแล้วคิดจะ run trend ต่อไปเนี่ย ก็ต้องเผื่อใจไว้ด้วยนะคะ ถ้าไม่ได้ใช้ออปชันมาช่วยอย่างเงี้ยค่ะ เทรดแบบ future pure ๆเลยเนี่ย ก็ต้องเผื่อทางว่ามันหยุดไปตั้ง 4 วัน จันทร์อังคารเนี่ยตลาดต่างประเทศเขาเปิดกันหมดนะคะ เราเปิดมาอีกทีตามมาวันพุธ เวลาเรามีสถานะค้างในพอร์ตเนี่ย รู้ตัวเลยค่ะ เคยเป็นนะคะ ถ้าโดยเฉพาะนะ ส่วนใหญ่เนี่ย เวลามีสถานะค้างในพอร์ตมันจะเป็นแบบไม่ยอมตัดขาดทุนค่ะ เราก็คิดว่า เดี๋ยวมันเปิดมาอีกทีเนี่ยต้องหวังว่านะ ก็คือเหมือนหวังลึกๆว่ามันจะเปิดมาเข้าทางของเราไง และทีนี้พอในวันที่ตลาดมันของเราปิดและประเทศอื่นเขาเปิดเราก็จะคอยไปตามเช็คละสมัยก่อนนะ เอ้ย ดาวโจนส์มันเป็นยังไง หางเสงเป็นยังไง ตลาดแถวเพื่อนบ้านเนี่ยเราเป็นยังไง เอ้ย เขา มันแดง เดี๋ยวมันจะต้องแดงมาทางเราสิ มันเขียวมันต้องเขียวมาทางเรา ก็จะคิดพยายามมโนเข้าข้างตัวเองไปเรื่อยๆนะคะ แบบนั้น มันก็บั่นทอนนะ มัน <laughs> รู้สึกเหนื่อยเหนื่อยค่ะเทรดแบบนั้น หวังว่าทุกคนนะที่จะห่อนะ ตัดสินใจห่อเนี่ย ต้องมีเผื่อความเสี่ยงตรงนี้เอาไว้ด้วยนะคะ เพราะไม่งั้นเปิดมาทีเราไม่รู้หรอกวันจันทร์ เอ้ยไม่โทษนะคะ วันพุธเนี่ย มันจะเปิดมาขนาดไหน ขนาดวันนี้เนี่ยหยุดไปแค่วันเดียวเนี่ยมันยังแก็บตั้งกี่จุดอะคะ ตั้งแต่แถวๆดูตามด้วยตาเปล่าเนี่ย 885 ใช่ไหมคะ ลงมาถึงเกือบๆ 875 นะคะ ก็ประมาณเกือบๆ 10 จุดเลย ทีนี้ถ้ามันเกิดอะไรที่มันช่วงหยุดไปเนี่ย มันมีข่าวหรืออะไรก็ตามที่มันมากระทบอะนะ มันอาจจะเกิดแรงเหวี่ยงได้ค่ะ ความผันผวนเยอะได้ เพราะช่วงนี้ มัน sensitive กับข่าวอยู่แล้วนะคะ ตลาดมันก็ sensitive กับข่าวอยู่แล้ว เพราะว่าสถานการณ์น่ะมันไม่ปกติ มีหลายๆเรื่องอยู่ทั้งเรื่องโควิดเอ่ย เรื่องการเมืองอะไรก็แล้วแต่นะคะ การเทรดเราต้องคอยระมัดระวังเรื่องความเสี่ยงค่ะ ตอนนี้มันเหลืออีก 3 นาที เดี๋ยวเราไปดูในระหว่างรอนะ เราไปดูที่ time frame เล็กกันหน่อยแล้วกันนะคะ เพราะว่าใน time frame 60 ตะกี้มันห่างเส้น moving average อันนี้ time frame 15 นาทีก็เหมือนเดิมนะคะ เหมือนกันเลย มันลงมาตรงนี้ใช่ไหมคะ เนี่ยก้อนนี้ตกลงมา แล้วก็ 15 นาทีอะตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละที่มันติด moving average เห็นไหมคะ เราน่าจะลงมาดู 15 นาทีด้วยเมื่อวานนี้ค่ะ ที่เห็นว่ามันติดเส้นพอดีเลย แล้วก็ติดแนวต้านนี้เหมือนกันนะคะ พอมาวันนี้เนี่ย ตรงนี้ก็ยังห่างเส้นอยู่ และที่มันเด้งขึ้นมาเนี้ยไม่มีแรงขึ้นมาสักเท่าไหร่นะคะ ก็ดูยึกยักอยู่แถวๆ870 เนี่ยมานานแล้วนะ 870 871 นะ ของฟิวเจอร์เนี้ยค่ะ โอเค 15 นาทีเรากลับไปที่ กลับไปที่ 60 นาทีเหมือนเดิมแล้วกัน อยู่ที่ 15 นาทีก่อนแล้วกันนะคะ เพราะว่ามันจะเห็นความเคลื่อนไหวของแท่งเทียนได้ชัดเจนขึ้นค่ะ ในระหว่างที่เรารอมันอยู่นะอันนี้เหมือนทำท่าจะขึ้นไหมขึ้นไหม แอบลุ้นแอบลุ้น เพราะว่าเราก็มีเปิดลองเพิ่มไปเนาะ ก็อยากจะให้มันค่อยๆทยอยเก็บกำไรได้นะคะ แต่เดี๋ยวยังไงเนี่ย เดี๋ยวอัดช่วงนี้เสร็จ เดี๋ยวจะต้องไปมี action ต่อด้วยนะคะ เพราะว่าจะวางแผนว่าเดี๋ยวจะต้องไปเปิด option อะไรเพิ่มด้วยค่ะ ก็เดี๋ยวไปค่อยๆทำไปไม่เป็นไรค่ะ ใจเย็นๆ ไม่ต้องรีบร้อน เพราะว่าเราได้วางแผนไว้หมดแล้วนะคะ ก็ค่อยๆไปตาม step คือพอเราเข้าใจแล้วค่ะว่าความเสี่ยงเราเนี่ยมันจำกัดอยู่ที่ตรงไหน เราจะเทรดได้สบายใจมากขึ้นเลยค่ะ มันก็ไม่ต้องเร่งรีบไม่ต้องเร่งร้อน เพราะเรารู้ว่ายังไงเนี่ย เฮ้ย มันไม่ตายแน่ มันไม่ระเบิดแน่อย่างเงี้ยค่ะ โอเค เหมือนมีแรงจะขึ้นมาเป็น 871 กว่าๆแล้ว จะไปได้ไหม ตอนนี้ก็ 4:29 แล้วนะคะ ใกล้จะ call market แล้วค่ะ ช่วงนี้นะคะสำหรับของจี้ก็มีกังวลเรื่องที่จะต้องต่อวีซ่านะคะ เพราะว่าอยู่ติดมาที่นี่ตั้งแต่เดือน 3นะคะ จนตอนนี้วีซ่าใกล้จะหมดแล้ว หมดกลางเดือน 8 เดือนหน้านี้ใช่ไหมคะ มันก็ใกล้จะหมดก็เขียนเมลไปถามที่ ทักไปทาง Facebook ของทาง Embassy เขานะ ทางสถานทูตไทย ตอนแรกทักไปใน message เขาก็บอกว่าให้ไปติดต่อกับที่ทางเกี่ยวกับวีซ่าโดยตรงเลยนะคะ เราก็เขียนเมลไป แล้วก็เขียนไปว่าอธิบายไปว่าสถานการณ์ติดมาอยู่ที่นี่อย่างนั้นอย่างนี้ แล้วก็ผ่านไป 5 วันนะคะ ได้เมลตอบกลับมา คือตอนแรกเป็น auto reply ตอบมาแล้วว่า เขาได้รับช่วงนี้เขายุ่ง เพราะมีคนติดต่อเยอะ เดี๋ยวจะต้องติดต่อกลับมาภายใน 5 วัน 7 วันอะไรอย่างเงี้ย เราก็รอไป วันนี้ได้รับเมลตอบกลับมาค่ะ ตอบว่า เรา ไม่ได้เขียนภาษาอังกฤษไปนะคะ เขียนเป็นภาษาไทย เขาเลยตอบไม่ได้ เลยต้องให้เราเขียนเป็นภาษาไทยไปใหม่ โอ้ เศร้าแพ้บค่ะ รู้สึกแบบ อ้าว นี่เรากำลังติดต่อสถานทูตไทยอยู่หรือเปล่า ก็ไม่เข้าใจนะ ทำไมเราต้องเป็นภาษาอังกฤษด้วย ตอนแรกมีโทรเข้าไปด้วยนะคะ ก็ โทรเข้าไปเพื่อจะไปตามดูว่า เอ๊ะ เขา เผื่อว่าเขาช้า เผื่อเขามีคนติดต่อเยอะนะคะ ก็โทรไปตามสรุป โทรไปตามก็เหมือนกันนะคะ เวลาโทรเข้าไปเนี่ย เป็นภาษาอังกฤษคุยหมดเลย ไม่มีภาษาไทยเลยนะคะ จริงๆก็อยากจะให้แบบทางสถานทูต น่าจะมีภาษาไทยบ้าง เพราะเราเป็นสถานทูตไทยเนาะ เผื่อคนไทยติดต่อมามันก็สะดวกกว่านะคะ นี่ความเห็นส่วนตัวนะคะ เดี๋ยววันนี้ต้องร่างเมลเป็นภาษาอังกฤษใหม่ อ๋อ ขอโทษนะคะ บ่นซะยาว 4:31 แล้วนะคะ ตอนนี้ก็ call market นะคะ ตัว set50 นะ อยู่ที่ 877.21 และ future นะคะ ยังอยู่ที่ 870.70 ค่ะ ยังไม่ได้ขึ้นไปแนว 871 ได้ เดี๋ยวยังไงเรามาติดตามกันอีกทีนะคะ ช่วงท้ายตลาด tfex นะคะ ตอนนี้นะคะก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งตอน 5 โมงหลังตลาด tfex ปิดไปแล้วนะคะ ต้องขอโทษจริงๆ เพราะว่าตอนที่ช่วงตลาดเปิดเนี่ยท้ายตลาดมี action เข้าพอร์ตค่ะ มันเลยต้องใช้สมาธิโฟกัสหน่อย มันจะมาบันทึกไม่ได้ไม่งั้นทำไม่ทันแน่นอนเลยนะคะ ก็ confirm กันดีกว่า set 50 นะคะ ปิดแดงๆไปที่ 875.5 นะคะ ส่วน future นะคะซีรีส์ U20 เนี่ยมันมีแรงดีดตอนช่วงแท่ง 5 นาทีสุดท้ายนะคะ ตอนนี้กราฟอันนี้เป็นกราฟ 5 นาทีทำให้เราเห็นว่าช่วง 5 นาทีท้ายเนี่ยเบรกกรอบนี้ขึ้นมาเห็นไหมคะ กรอบนี้มัน sideway เสร็จแล้วเบรกอันนี้ขึ้นมา มาปิดที่ 872.6 นะคะ ก็ห่างกันอยู่แค่ประมาณ 3 จุดเท่านั้นเองนะคะ แต่ว่ามันก็ยังเป็นเทรนขาลงนะคะ ถึงแม้เราจะดูใน time frame 5 นาทีนะคะ moving average ยังตัดลงอยู่ และถ้าเรามาดูกันในกราฟในแท่งของ day นะคะ ทางซ้ายนี้เป็นแท่ง day เนี่ย ก็จะเห็นว่ามันยังเป็นแท่งแดงหมายความว่า ราคาที่ขึ้นมาเนี่ยยังไม่ถึงราคาเปิดในช่วงเช้าของวันนี้นะคะ ก็เลยยังเป็นแท่งแดงอยู่ สำหรับพอร์ตวันนี้นะคะมี action หลายตัวเลยค่ะ ตอนแรกเนี่ยได้เปิดจังหวะเปิด long ไปนะคะ ตอนช่วงนี้นะคะ ตอนช่วงที่มันมีเด้งขึ้นมาเนี้ย ตอนนั้นนะเห็นว่ามันมี คิดว่าเป็น divergence นะ แต่พอเปิดไปเสร็จแล้วก็มานึกได้ว่าเอาอีกแล้ว divergence มันเป็นในลูกเดียวกันคือถ้าเป็นคนละลูกมันต้องเป็น2 curve อย่างนี้ใช่ไหมเป็น2สวิงอันเนี้ยเคยโดนท่านี้ไปแล้วไง แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ คือเสียหายแต่ว่าถ้าสมมุติผิดนะ มันเสียหายเราก็ยังมี option คุมอยู่ได้ก็ยังแก้สถานการณ์ได้นะคะ แต่ว่าก็เปิดไปเสร็จ มันขึ้นตอนมันยึกยักตรงนี้ยังคิดนะคะว่า เฮ้ยสงสัยจะไม่ขึ้นเหมือนเดิมอีกแล้ว แต่ก็ขึ้นมาได้นะคะ ตอนท้ายตลาดเนี่ยเลยยังคิดอยู่ค่ะว่า ถ้าขึ้นถึงมาติด moving average เนี่ย874อ่ะ ถ้ามันขึ้นมาถึงตรงนี้จะปิดก็เลยไปตั้งรอปิดที่ 874 สุดท้ายเลยเนี่ยช่วงท้ายตลาดมันมีแรงดีดขึ้นมาคือแท่งนี้ที่เราเห็นนะคะ มันเหลืออีกประมาณ 3 นาที 2 นาทีก็คิดว่ามันคงไม่ถึงอาจจะไม่ถึง ก็เลยตัดสินใจปิดไปก่อนเก็บกำไรนิดหน่อยตรงนั้นมานะคะ แล้ว หลังจากปิดเก็บกำไรตรงนั้นน่ะ ที่ปิดไปเพราะว่าอย่างนี้ค่ะ กะว่าเดี๋ยวมันจะหยุดยาว 4 วันเนี่ยเราจะใช้เก็งกำไรจาก long option นะคะ ที่เราได้สอนไปใน long option EP 1 ค่ะ ก็คือ เก็งกำไรว่าถ้ามันเปิดกระโดดไปทางไหนก็ได้ ถ้ามันมีความผันผวน ไม่ว่าจะขึ้นหรือลงเนี่ย เราจะลองดูซิว่าจะได้กำไรหรือเปล่า ก็ได้ไปเปิด long option ที่ระดับ2 OTM นะคะ แล้วก็ Long call นะคะ 2 OTM และ long put ที่ 2 OTM เหมือนกันนะคะ ก็เปิดมันทั้ง 2 ฝั่งเลย อันนี้ก็เป็นการ long volatility หมายถึงว่า long ก็คือการซื้อ option นะคะ ซื้อความผันผวนใน option ซื้อประกันไว้แล้วค่ะ เพราะฉะนั้น อันนี้รักความผันผวนนะคะ ขอให้มันเกิดความผันผวนเถอะ ถ้าเปิดตลาดมาก็น่าจะมีกำไรแน่นอนนะคะ อันนี้ทำให้ดูกันจริงๆเลย ก็เลยอยากจะทดลองกลยุทธ์อันนี้นะ ให้เห็นกันค่ะว่า ตัวที่เปิดมาช่วงท้ายตลาดวันนี้ เดี๋ยวเรามาติดตามคอยดูกันนะคะวันพุธหน้าว่าเปิดตลาดมาจะเป็นยังไงบ้าง ในส่วนของที่เราเปิดไปตอนช่วงนี้ก็เลยได้ทำกำไรปิดไปก่อนนะคะ เพราะว่าอยากจะรอทำกลยุทธ์อันนั้นค่ะ ถ้ามันเปิดอันนี้อยู่เดี๋ยวมันจะสถานะเยอะเกินไปนะคะ ก็เลยเนี่ยตอนช่วงท้ายตลาดเลยวุ่นวายนิดหน่อยนะคะ จ้องราคาอยู่มันจะมาถึงไหม จะปิดดีหรือว่าจะทำยังไงดี เดี๋ยวเราไปติดตามกันดูที่หน้าพอร์ตได้เลยนะคะ มาดูกันที่หน้าพอร์ตเลยค่ะ ก็ตรงนี้เป็นสถานะที่เราเปิดเอาไว้นะคะ ก็มี 4 ตัวนี้ ตัวแรกที่เปิดมาเนี่ยก็คือเปิด long เพิ่มมาที่ 868.6 ที่ได้บอกไปแล้วนะคะ และหลังจากนั้นค่ะก็คือได้มาตัดสินใจช่วงท้ายตลาดก็เป็น3 position ที่เหลือ คือปิดตัวนี้ไปนะคะ ปิดตัวเนี้ยที่ 872.5 แต่จริงๆมันได้ที่ 872.7 ค่ะ คือเราเคาะไปเลย เพราะตอนนั้นมันเร็วนะคะ เราก็เคาะเป็นราคาที่ ตัว second offer ไปก่อนเลย ไม่งั้นถ้ามันเคาะไปตัวสุดท้ายแล้วมันวิ่งอยู่แล้วมันไม่ match มันต้องมาเสียเวลาเปลี่ยนอีก ก็ได้มาที่ราคา 872.7 ค่ะ ก็ปิดคู่นี้ไปนะคะ เสร็จแล้วก็เลยได้มาเปิดตรงนี้นะคะ ซื้อประกัน 2 ฝั่งที่บอกไปนะคะ เป็นระดับ 2 OTM ก็คือตัวหนึ่งที่ put 825 คือตัวนี้นะคะ put 825 เราก็คลิกตรงนี้มันก็ขึ้นมาเลย มันก็จะมาขึ้นตรงช่องข้างล่างนี้ให้เรากรอกเลยนะคะ เพื่อความรวดเร็ว 825 ก็เปิดขึ้นมาที่ 20.7 นะคะ ราคาตรงนั้นเลย เสร็จแล้วก็มาเปิดที่ call 925 925 ก็อยู่ตรงนี้นะคะ เป็น 2 OTM เหมือนกัน คลิกฝั่งนี้คือที่ offer นะ มันก็ได้ที่ 13.9 เอามันเปลี่ยนขึ้นมาเป็น 13.9 นะ ตอนเราซื้อได้ 13.6 นะคะ ก็แมทช์ไปทั้ง 2 ตัวนะคะ เท่ากับว่าตอนนี้ก็เป็นกลยุทธ์เดียวกับที่ ได้ทำคลิปใน Long Option EP 1 ไปนะคะ ว่าเก็งกำไรอย่างจำกัดความเสี่ยงด้วยตัว Long Option นี้ค่ะ เพราะว่าอันนี้มาจากหลักการที่คิดว่าเนี่ยเดี๋ยวอยู่ 4 วันเผื่อว่ามันมีความผันผวนนะคะ ถ้ามันมีความผันผวนและเปิดมาเนี่ยมันกำไร cover นะ ตัวฝั่งที่ loss เราก็จะปิดทำกำไรไปค่ะ เดี๋ยวมาคอยติดตามกันดูแล้วกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง สำหรับวันพุธหน้านะ ก็สรุปสถานะครบแล้ว ตอนนี้เราก็มาเก็บราคาออปชันกันเหมือนเดิมดีกว่านะคะ ตอนนี้ Strike Price นะคะขยับลงมาจากที่ระดับ 900 มาอยู่ที่ 875 ในวันนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะคะ โดย call option เนี่ยแดงแดงแดงทั้งหมดเลยนะคะ ถึงแม้จะมีช่วง ท้ายตลาดที่ขยับขึ้นมาได้ แต่ก็ไม่ได้เยอะพอนะคะทำให้ยังแดงอยู่ แล้วก็ฝั่ง put option ก็แน่นอนก็เป็นเขียวนะคะ แต่ว่าเริ่มจะแดงมีตอนหลังเนี่ยอาจจะมาแดงในช่วงนี้นะคะ เพราะว่าท้ายตลาดมาเขียวๆ เก็บราคากันไปก่อนนะคะ โอเคนะคะ ก็ได้ราคาออปชันละตารางออปชันละเผื่อใครทำการบ้านหยุดตั้ง 4 วันนะคะ ไปลองหยอดดูได้ เรามาดูกันที่ Payoff Chart ต่อเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้เรามีสถานะเปิดปิดเพิ่ม อันนี้ตอนนี้เราไม่มี pending order แล้วนะคะ เพราะว่า pending order วันนั้นที่เราเปิดเอาไว้เนี่ยก็มาแก้สถานะไปนะคะ เป็นปิดไปเลย ก็ไม่มีตัวไหนค้างอยู่ ไม่มีออเดอร์ค้างนะคะ แล้วเราก็จะได้ payoff chart ตามนี้นะคะ จากปัจจุบัน ก็จะเห็นว่ามันจะเบ้มาทางขวาหน่อยนะคะ หมายถึงว่าถ้าเหมือนเราแบบ ถ้าขึ้นเนี่ยเราจะได้เยอะกว่า เพราะว่าฝั่ง put เนี่ยเราซื้อ long put อะยังน้อยกว่าทางฝั่ง long call นะคะ แต่ประเด็นสำคัญก็คือว่าโอเคที่มันมีจุด maximum ขาดทุนนะคะจำกัดการขาดทุนให้เราได้เห็นแสดงว่าหยุด 4 วันหรือหยุดกี่วันไปเนี่ยเราก็ไม่ต้องกังวลแล้ว ไม่ว่าตลาดจะเหวี่ยงผันผวนไปทางไหนนะคะ เรามีการจำกัดขาดทุนอยู่เลย และตัว total margin requirement จะเห็นว่าเป็น0นะคะ เห็นไหมคะ ก็เป็น0เลย MR เนี่ย MR เป็น0เลยนะคะ เพราะว่ามันได้ position มัน hedge กันหมดเลยนะคะ ก็ไม่มี margin ที่เขามาต้องเรียกกับเรา ไม่มีความเสี่ยงค่ะ สบายใจได้นะคะสำหรับพอร์ต tfex option ของเราก็ประมาณนี้ยังไงเดี๋ยวรอติดตามกันช่วง weekly summary อีกทีนึงนะคะ ว่าสรุปว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยแดงๆ ค่อนข้างแดงทั้งอาทิตย์เลยนะ เป็นยังไงบ้างนะคะ มาต่อกันที่กราฟทองคำนะคะ ก่อนที่จะจากกันไปช่วง long weekend ก็ทองคำนะคะ วันนี้นะ ตอนนี้วันนี้วันศุกร์แล้วนะคะทำ double top อยู่นะคะ ก็คือเมื่อวานนี้ทำ high ตรงนี้ และนี่เป็น high ของเมื่อวาน วันนี้ช่วงเช้าเนี่ยขึ้นไปชนแนวต้านพอดีเป๊ะเลยนะคะ คือ high ของเมื่อวาน และย่ออยู่ เดี๋ยวดูนะคะว่าตรงนี้เนี่ยจะสามารถต้านไว้ได้สักพักในวันนี้ไหม เพราะว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาตลอดจันทร์ถึงพฤหัสเนี่ยขึ้นมาตลอดเลยนะคะ คือเป็นเทรนด์ขึ้นมาเนี่ยตั้งแต่จันทร์อังคารพุธพฤหัสขึ้นขึ้นขึ้นยาวเลย เรามาดูในกราฟ week ตรงนี้ไม่ใช่กราฟ week ตรงนี้เป็นระยะของ week นะคะ คือเป็นกราฟ 4 ชั่วโมง แต่ว่าช่วงนี้เป็น1อาทิตย์ เห็นไหมคะ ขึ้นชันมาก ชันเลยนะตรงนี้เนี่ยเป็นเทรนด์แข็งแรงมาก ขนาดใน week อะยังชัน ดูใน day ก็ชันนะคะ เห็นไหมยิ่งเป็นแท่งเขียวเขียวเขียวทุกแท่งเลย คิดดูสิจากระหว่างตอน1,800มาถึง1,900เกือบเกือบ ตอนนี้เกือบ 1,900 ละ เร็วมากๆเลยนะคะภายในอาทิตย์หนึ่งเนี่ยขึ้นมานะคะ ใกล้จะถึง all time high ของมันแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องมาติดตามจับตาดูนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันอยู่ๆ all time high ไปแล้วเราจะพูดกับเขาไม่รู้เรื่องนะคะ ก็ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า double top ตรงนี้จะติดไหม แล้วก็ MACD ของใน day นะที่เราคอยจับตาตอนนี้มันกลายเป็นแบบว่าเหมือนลูกนี้น่าจะสูงกว่าลูกนี้แล้วนะคะ ก็จะไม่เป็น divergence นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะแบบนั้น แต่ตรงนี้ค่ะ จะสังเกตว่าใน1ชั่วโมงนะคะ H1 เนี่ยเหมือนว่ามันอาจจะเกิด divergence นะคะ แต่ว่ามันเป็น divergence ในลูกเดียวกันนะคะ มันยังไม่ได้เป็นแบบสวิงให้เห็นชัดเจน เพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะลงได้นะคะ แต่ว่าอาจจะลงมาได้แล้ว น่าจะนะเดาเอาค่ะ มันอาจจะขึ้นต่อไปได้อีกทีหนึ่งค่ะ ถ้ามันจะมี divergence ที่ชัดเจนอีกลูกหนึ่งนะคะ ก็ติดตามทองคำกันนะคะว่ายังมีตอนช่วงหัวค่ำของเมืองไทยนะคะ ที่ดูกันค่ะว่าคืนนี้ราคามันจะวิ่งไปทางไหนขึ้นต่อไหมหรือว่าวันนี้มันจะย่ออีกหน่อยนะคะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้บันทึกการเทรดวันนี้ก็มีหลายอย่างให้ติดตามเลย เดี๋ยวมาสรุปให้ฟังกันอีกทีนะคะ ในช่วง weekly summary ค่ะว่าสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์เป็นยังไงบ้าง วันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะคะ ใครที่ไปเที่ยวไหนช่วง long weekend ก็ขอให้ enjoy long weekend นะคะ ขับรถปลอดภัยนะคะ เดินทางปลอดภัย และยังไงก็แบ่งเวลามาติดตามคลิปความรู้ดีๆ ที่จะออกมาในช่วงวันหยุดนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ